เอาจริงๆนะ ตอนเชลอยู่ที่เนี่ย หน้าผมลุคเชลแต่ละวันอะ คือบ้านเราว่ายังไงไม่รู้ แต่เชลอยู่ที่เนี่ย ทีมงานเพื่อนๆนางงาม เอาแบบเราก็รู้เนาะเพื่อนไม่ฉีดยาเราอะ เอาแบบว่าเพื่อนไม่ฉีดยาเราอะ คือทุกคนแบบชมชุดเราหมดว่าแบบ เธอชุดเธอเอามาจากไหน ชุดเธอมาจากไหน วันนี้เมคอัพเธอสวยนะ นู่นนี่นั่นคือ คือเชลตอบอกว่า เรารู้ว่าเวลาเขาชมอ่ะ เขาจะแบบเลือกชมแบบสิ่งที่โดดเด่นในแต่ละวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อย่างเมื่อวานอย่างเงี้ย เมื่อวานอย่างเงี้ย ทีมงานก็เดินมาแบบแบบสวยมากซื้อทั้งนั้นเลย คือเขาก็ คือถ้าเรารู้สึกว่าเราเรา drop อะไรอย่างเงี้ย เราคง เชลคงมาเปลี่ยนชุดนึกออกไหม แต่ว่าโอเค แต่ละวันมันก็มีกิจกรรมต่างกัน อย่างเมื่อวานอะทุกคนมันเป็นวัน shopping day บางคนเขาใส่กางเกงยีนด้วย บางคนใส่กางเกงยีนด้วยซ้ำ ตอนแรกเชลยังคิดอยู่เลยว่าเชลต้องใส่กางเกงยีนหรือเปล่า เพราะว่าทุกคนแบบใส่กางเกงยีนกันอะไรเงี้ย กางเกงยีนกันอะไรเงี้ย คนที่เขาอยากร่วมงานที่เป็นที่เป็นแบบแต่ละปีที่เขาอยากทำงานด้วยอะไรเงี้ย ใช่ เอาเน็ตไม่มีเหรอ <laughs> เน็ตได้ปะ นั่นแหละ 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 <laughs> คือเชลเห็นนะ เชลเห็นคอมเมนต์นะ เชลเห็นคอมเมนต์นะ แล้วแต่เชลก็แค่รู้สึกว่า อืม เราอยู่หน้างานอะเนาะ แต่ละวันคือเขามี plan หรือเรามีข้อจำกัดในการ ในการแต่งหน้าทำผมอะ ทุกคนเข้าใจปะ คือเขามีข้อจำกัดอย่างเช่น อย่างเช่น เอ่อ เอาพูดตรง sashing ceremony ฉันไม่มีเวลาแต่งหน้าทำผมใหม่นะคะ นั่นคือเชลออกไปข้างนอกทั้งวัน กลับมา ปุ๊บ กลับมาปุ๊บ เขาก็ให้เชลไป ไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ บางทีเราไม่ได้เตรียมตัวนะทุกคนต้องบอกว่าเราไม่ได้แบบเตรียมตัวแล้วก็แต่ละวันอะเชลดูตามเหมาะความเหมาะสมของกิจกรรมอย่างเมื่อวานอย่างเงี้ย จะให้เชลไปใส่แบบ อืม จะว่าไงดีอะ คือแต่ละประเทศเขาก็จะมี culture ของเขาเนาะเชลก็แค่รู้สึกว่าเชลก็อยากจะเป็นตัวเองแล้วก็ present ความเป็นตัวเราความเป็นไทย ให้ได้มากที่สุด อืม ขอบคุณค่ะ ใช่คือคือคือเชลจะบอกว่าการเป็นนางงามอะทุกคนทุกคนคาดหวังเชลก็คาดหวังเชลก็อยากมีเวลาคือเชลไม่ได้มีเวลานั่งแต่งหน้าทำผมทั้งวันทุกคน get ปะคือเชลไม่ได้มีเวลานั่งแต่งหน้าทำผมทั้งวันแบบ แบบเชลตื่นกว่าเช้ากว่าเพื่อนนะ เชลตื่นเช้ากว่าเพื่อนมาแต่งหน้าทำผมนะคือเราก็รู้ว่าเราแต่งหน้าทำผมเองอาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้ professional ขนาดนั้นเราก็พยายามตื่นเช้ามาแบบทำแต่งหน้าทำผมถ้าทุกคนรู้ตอนเชลอยู่กองแกนไทยเชล chill กว่านี้มากเชลแบบ ตอนอยู่กองแกนเชล เชลแต่งหน้าทำผมน้อยมากแบบเบามากนะคะตอนนี้คือเชลก็พยายามแบบคือทุกวันเชลพยายามแต่งหน้าให้เต็มที่สุดทำทำผมไว้รอสำหรับแบบเผื่อเขามีอะไรฉุกเฉินแบบถ่ายสปอนเซอร์หรือว่า ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะบอกว่าเผื่อบางคนเขาไม่เคยติดตามเราไงคือเขาแค่ผ่านมาเห็นแล้วเขาก็คอมเมนต์ว่าแบบไม่นู่นไม่นี่อะไรเงี้ยแต่อยากจะบอกว่าทุกคนมันมีพัฒนาการเป็นของตัวเองอะค่ะแล้วก็เชลเองก็ สู้อยู่แล้วก็อยากทำให้ทุกคนภูมิใจแบบทุกคนในที่นี้คือ เชลเชื่อว่าชาวด้อมมาพร้อม support เชลอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคนภายนอกที่แบบว่าเออชอบดูนางงามอะไรเงี้ยเชลก็อยาก ทำให้เขาแบบ happy ด้วยเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกว่าเราเองก็ ไม่สามารถทำให้ทุกคน happy ได้เนาะ hater gonna hate anyway but เชลก็ อยากทำให้มันได้มาตรฐานแล้วกันได้มาตรฐานให้ได้มากที่สุดตามแต่ละบริบทของแต่ละวันแล้วก็เป็น คือเชลดูตาม feedback ตามหน้างานอะทุกคนโอ้ต้องบอกงี้เนาะว่าแบบเชลดูตาม feedback ตามหน้างานจริงๆว่า ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะและเชลอะอยากจะบอกว่าอะไรรู้ปะ เชลลองแล้วด้วยนะ ใส่ชุดที่แบบ เรียบๆที่ทุกคนน่าจะชอบกันใช้คำนี้ละกันที่ทุกคนน่าจะชอบกัน เชลก็ เชลก็ เอ่อ ลงไป อย่างเมื่อเช้าเชลก็ลองใส่อีกชุดหนึ่งลงไป test ดู ก็ไม่มีใครชมชุด <laughs> get ปะก็ไม่มีใครชมชุด เชลก็เลยแบบขึ้นมาเปลี่ยนเป็นชุดที่เชลเพิ่งโพสต์ลง เพราะพอใส่แล้วเพื่อนชมฉันก็โอเคเนี่ยคือจะบอกว่าเขาไม่ได้ที่นี่เขาไม่ได้ fake แล้วก็จะต้องบอกว่า สิ่งที่ทุกคนคิดว่าการเป็นนางงามต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ เวทีอื่นไม่รู้แต่ว่าซูปราสิ่งหนึ่งเลยที่เชลชอบเวทีนี้คือเขาบอกว่าให้เราเป็นตัวของตัวเอง เขาบอกว่าให้เราเป็นตัวของตัวเองจริงๆที่แบบ you ไม่ต้อง fake you เป็นคนยังไง you ก็เป็นคนอย่างนั้น you แบบ you don't have to be queen you don't have to แบบ pretend to be somebody นั่นแหละ เชลก็เลยชอบมากๆแล้วก็ ทุกคนเป็นตัวของตัวเองอะ คือเชลพยายาม ปรับละกันเอาจริงๆเอาจริงๆแบบว่าบางทีที่ทุกคนพูดเลยก็ทำให้เชลแบบรู้สึกว่าเออเดี๋ยววันนี้เชลจะแบบ แบบ โฟกัสเรื่องนี้มากขึ้นทำเรื่องนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ต้องบอกว่ายังไงอะเชลแบบ คือถ้าอันไหนที่มันเป็น feedback อะไรเงี้ยค่ะเชลเชลรับ feedback หมดนะคะแล้วก็ส่วนจะทำหรือไม่ทำอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เชลต้องดูตามหน้างานแล้วก็ดูตาม ดูตามบริบทของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยว่ามัน มันทำได้ไหม <laughs> มันทำได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณนะคะ แต่คืออยากทำให้ทุกคนแบบไม่ผิดหวังนะกับสายสะพายคือเชลแบบอยากจะบอกเชลเต็มที่มากๆจริงๆคือใครแบบบางทีคือเขาอาจจะมาเห็นแค่ตอนนี้ไงคือเขาอาจจะไม่ได้เห็นเราตอนแบบ day one นึกออกปะ คือเชลไม่มีประสบการณ์จริงๆย้ำอีกทีนะไม่มีประสบการณ์การเป็นนางงามจริงๆแต่ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วก็ทำแบบ คือต้องบอกว่าเรามันไม่ใช่แค่ว่าอ๋อฉันทำได้แค่นี้ฉันทำแค่นี้ไม่ใช่อ่ะคือเชลก็พยายามแบบ ทำให้มากกว่าเดิมอ่ะเออแต่ว่า มันไม่มีตัวชั่งวัดเนาะไม่มีอะไรมาชั่งวัด มันไม่มีอะไรมาชั่งวัดได้ว่าเราทำดีแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นั่นแหละทุกคนแต่ซูป้าบอกให้เป็นตัวของตัวเองค่ะซึ่งเชลก็ชอบตรงนี้เชลก็ happy ตรงนี้แล้วเชลก็รู้สึกว่า อืม ก็ต้องดูแหละว่าเขาจะ หาคนแบบไหนเนื้อไหมในปีนี้เนาะ แบบหมายถึงว่าเอาไปทำอะไรต่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างวันนี้ก็ ต้องไป pitch โปรเจกต์ ซึ่ง detail อะไรพวกนี้เชื่อว่ามันสำคัญกว่า มันสำคัญกว่า look ในแต่ละวันอีก เรื่องของการคุยกับทีมงานเรื่องของเรื่องหลังบ้านเรื่อง มันเป็นแบบเรื่องหลังบ้านอะ อืม <laughs> ขอบคุณครับ รักชาวด้อมนะ <laughs> ตอนแรกก็ joy นะ แต่แบบ พอแบบบางทีเห็นคอมเมนต์ก็รู้สึกว่า อย่างเมื่อวานอะเชลตลกคอมเมนต์หนึ่งมากบอกว่าแบบ แต่งตัวเหมือนไปเที่ยวแบบไม่ได้ ก็เมื่อวานเขาพาไปเที่ยวจริงๆ เนี่ย พอพิมพ์ก็หาว่าเถียง <laughs> เก็ตปะ ก็เมื่อวานเขาพาไปเที่ยวจริงๆแล้วแบบ แล้วคือ คือต้องบอกว่าไงอ่ะ มัน นั่นแหละ <laughs> ใช่ใช่ใช่เชลเชลเชลแค่แบบ บางคนเขาไม่แต่งหน้าด้วยซ้ำไงเชลก็เลยแบบรู้สึกว่า เออถ้าถ้าถ้าเชลแบบ ทำไม่ถึงอ่ะ ถึงของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ว่า เชลคิดว่าเชลก็ไม่ได้ทำต่ำกว่ามาตรฐานอ่ะ อืม <laughs> พี่วินเดียเหรอ น่ารักไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ไม่ไลฟ์แต่งหน้าเพราะว่าช่วงนี้จิตยังไม่ค่อยแข็ง ต้องบอกตรงว่าแบบ เหมือนจริงๆพอเข้าเข้าประกวดอะเชลจะไม่ค่อยอยากอ่าน พวกคอมเมนต์ negative หรืออะไรเลยแบบเลยจริงๆ เพราะว่ามันเป็นพลังบวกเชิงลบมาก คือบางทีคือมันเป็น พลังบวกเชิงลบอะทุกคน คือคนที่ไม่มาอยู่ตรงนี้เขาไม่รู้จริงๆว่าแบบแต่ละคนแต่ละประเทศอะ ทุกคนตั้งใจขนาดไหน ทุกคนแบบ ทุกคน พยายามขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม้แต่ตัวเชลเองอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนอาจจะเห็นเชลดูแบบ โอ้แบบ joy เกินไปหรือเปล่า มันไม่มี joy ไปหรอกค่ะ จริงๆ อยู่ตรงนี้ทุกคนก็อยากได้หมดละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนทุกคนก็อยากได้อยากเป็น อยากไปอยู่ที่ตรงนั้นกันหมดทุกคน เชลเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ก็อยากไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ ทำอยู่ นึกออกไหมทำให้มันแบบ ให้มันไปถึงจุดนั้นอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า สิ่งที่คุณเห็นแล้วคุณไม่ชอบหรือไม่พอใจอะไรเงี้ย มัน เออ มัน มันก็ <laughs> เออ มัน มัน มันก็ค่อนข้างบั่นทอนอะไรเงี้ย ใช่ พยายามไม่อ่านหรอกแต่บางทีก็ต้องพูดตรงว่ามันก็มี pop up ขึ้นมาอยู่แล้วอะค่ะ มันก็พูดยาก แล้วมันทำให้เชลแบบว่าไม่ enjoy กับการขึ้นไลฟ์กับอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คือเชลอยากออกมาพูดว่า ทุกๆวันอะไรเงี้ยเชลมีเป้าหมายของแบบแต่ละสิ่งที่เชลอยากจะ สื่อสารให้กับ เขารู้ว่าแบบ อย่างน้อยๆอ่ะ ก็พูดได้แค่ว่าเขาจำชื่อเชลได้เขาจำประเทศเชลได้นี่ต่างหากที่เราต้องทำให้ให้กองใหญ่เขาเห็นว่า เรามิเชลจากไทยแลนด์ เข้าใจไหมซึ่งเชลว่าเชลก็ทำตรงนั้นไม่ได้พร่องเลย ทีมงานทุกคนรู้ว่าเชลแบบแบบไทยแลนด์ เดินไปบางทีแบบไม่ได้ใส่สายสะพายเขาก็รู้ว่านี่ไทยแลนด์ เข้าใจไหมคะ คือมันเราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปจบที่ตรงไหน เราไม่รู้หรอกค่ะตำแหน่ง มันเป็นอะไรที่ มันคาดเดาไม่ได้ แต่อย่างน้อยๆคือเชลมั่นใจว่าเชลทำให้เพื่อนๆรู้ว่าเนี่ยไทยแลนด์ อืม นั่นแหละเชลก็เลยแบบว่า แอบแบบนอยนิดนึงตรงที่อยู่ที่เนี่ยทุกคนชมเราแบบชมเราจริงๆที่ไม่ได้เขาไม่ได้ fake อะ แต่พอมาอ่านคอมเมนต์มันที่เปิดมาเชลก็ตกใจแบบอ้าวทำไมมันคนละเรื่องกับเหมือนเราอยู่กันคนละโลกหรอ ใช่เราอยู่คนละประเทศกันอยู่ตอนนี้แต่ว่า สิ่งที่เชลพยายามจะสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยเชลว่าเชลก็มีในใจ thank you ค่ะนา ทำให้ดีที่สุดค่ะเชลว่ามันมันก็คืออะไรตรงนั้นเลยแหละ อืม และเพื่อนๆน่ารักมากๆค่ะ เพื่อนๆน่ารักมากๆที่นี่ทีมงานก็น่ารักค่ะ อืมแต่ก็น่ารักทุกคนอยากจะบอกว่า เออ นานาจิตตังจริงๆแล้วตอนเราอยู่แกรนอะ ตอนเราอยู่แกรนเราแค่รู้สึกว่าเราได้รับความรักความ support เยอะมากๆแต่พอแบบเราแค่งงว่าอยู่ตรงเนี้ยหน้างานเราก็รู้สึกว่าเราอะได้รับ ความรักจากเพื่อนๆจากทีมงานเราได้รับการ support ที่ดีมากๆ แต่แบบบางทีทำไมในคอมเมนต์ถึงแบบเป็นแบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม <laughs> Yes, a lot. <laughs> อาหารค่อนข้างแบบนิดนึง โอเค Is that okay? แป๊บหนึ่งนะคุยกับเฟียต้าก่อน เนี่ยชีมีเพื่อน สิ่งสำคัญนะทุกคนเวลามาประกวดอะมันคือ relationship อะสำหรับเชลนะ คือมงกุฎมีมงหนึ่งอะทุกคนแล้วเวลาแข่งอะตอนนี้เรามีทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดประเทศเนาะสิ่งสำคัญคือทำยังไงให้คนจำว่าเราเป็นแบบเป็นไทยแลนด์แล้วก็เชื่อว่านี่มันคือหน้าที่ของการที่เป็นนางงามส่งออกนะ ไม่รู้สิ ใช่ไหม หรือเชลเข้าใจผิด คือเชลว่าเชลพยายาม present แบบ ความเป็นไทยบวกความเป็นเรา อืม นั่นแหละค่ะ แล้วเพราะแต่ละชุดที่เชลมามันก็มี story ของมัน และเชลก็ได้รับคำชม ในนี้ตลอดที่เนี่ยที่อยู่อะค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่น้องเกชีต้อง ขอบคุณสำหรับพลังบวกนะคะ เออเออเชลก็เข้าใจนะ คือเชลว่าทุกเวทีนางงามอะทุกคน การเป็นตัวแทนประเทศอะไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนอะมัน มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ เราก็อยากให้ทุกๆคนได้ ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตาม เป็นไทยแลนด์เราก็อยากให้เขาแบบได้อะ get feel ไหม ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เราเองมาเราก็อยากทำให้ประเทศเราภูมิใจให้แบบ คือฉันเพิ่งเข้าใจคำว่ามา represent ประเทศอะตอนที่มาอยู่ที่เนี่ย เพราะว่าทุกคนเขาก็จะมีเรื่องเล่าของแต่ละลุคแต่ละวันเขา เขาก็จะมีอะไรที่มันแบบ อืม ที่มัน ที่มันเป็นประเทศเขาอะ <laughs> ก็จริง ก็จริง อยากได้มงเหมือนกันค่ะ อยากได้มงเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนแบบ คือต้องบอกว่า skill แต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะ แล้วถ้าใครเห็นเชลอะคือเชลก็พัฒนาจากเดิมขึ้นพอสมควร ก็พยายามฝึกอยู่นะคะ ตอนนี้ก็พยายามฝึกทำทรงแปลกๆอยู่ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่านี่มันไม่ใช่เวลาของการแบบลองผิดลองถูกอะเชลก็จะทำทรงผมที่เชลทำได้และเชลมั่นใจนะคะ คือมันไม่ใช่เวลาแบบมาทำอะไรที่เชลทำไม่ได้อะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้จริงๆว่า เวลาที่เรามาเป็นตัวแทนแล้วอะเราก็แค่ต้องทำทรงที่สวยที่สุด ทรงที่เรามั่นใจ ทรงที่เราทำได้ด้วย เพราะเราทำเอง ถูกไหมคะ อันนี้คือสามสิ่ง ใช่ อันอันอันนี้คือ คือจะบอกว่าเชลอาจจะผมตรงทุกวันก็ได้นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เชลทำได้เชลมั่นใจ อะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ทำได้ไม่เยอะค่ะ อันนี้ก็ยอมรับหน้าผมเชลไม่ได้เก่งเลย ปกติเชลก็ไม่ได้ทำเองเลยนะคะ ใช่ ใครทำเองได้อย่างเก่ง นี่วันนี้นี่ก็ดูเพื่อนตลอดแบบเพื่อนแบบเก่งจังอะแบบใครแบบ ก็ถามกันนะก็คุยกันว่าอุ้ยเธอทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละทุกคนเราเราก็ไม่มีใครไม่อยากสวยหรอก เข้าใจปะฉันก็อยากสวย <laughs> ฉันก็อยากสวยอยากเป๊ะทุกวันเหมือนกัน แต่บางทีด้วยเวลาด้วยค่ะ หลักๆคือแบบเชลก็ไม่ได้มีเวลาปั้นผมเราได้ขนาดนั้นอันนี้ก็พูดตรงๆ ฝึกค่ะ ใครจะรู้ เชลไปเรียน ใครจะรู้ว่าเชลเรียนถึงเที่ยงคืน ต้องออก คือนึกออกไหม คือถ้าเชลทำทำคอนเทนต์ทำ story แบบการฝึกอะคือเราฝึกมาเยอะ แต่เราทำได้ประมาณนี้ <laughs> ก็ไม่อยากจะบอกว่า ก็ฝึกมาเยอะ แต่มันทำได้ประมาณหนึ่งค่ะ ทำได้ประมาณหนึ่ง ใช่ แต่แต่ละคนเก่งมากค่ะ เชลก็มีปรึกษานะคะ รุ่นพี่ เชลก็มีปรึกษาค่ะ เชลก็มีปรึกษา ทุกคนก็บอกเลยว่า ให้ให้ enjoy สวยๆ enjoy โอ้ใช่ มันก็เอาจริงๆมันก็ไม่มีใครเก่งในชั่วข้ามคืนจริงๆเชลก็อยากทำให้ดีกว่านี้ แต่ว่าด้วยเวลาอันจำกัดของเราด้วย แล้วก็ อืม นั่นแหละ คือการเป็นนางงามอะเนาะ มันเลยแบบว่า <laughs> มันเลยแบบว่า มันเป็นการพัฒนาตัวเองขั้นสูงสุด คือเชลก็พยายามแบบมองว่าที่ทุกคนแบบพิมพ์แนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็น มันเป็นอะไรที่เราก็ต้องแบบเหมือนโฟกัส แล้วก็พัฒนาเพิ่มอีกเนาะ เชลเองก็พยายามที่จะ อืม ให้ตัวเองแบบเหมือนพัฒนาขึ้นเยอะๆอีกเหมือนกัน ที่นี่เขาเน้นเป็นตัวของตัวเองนะคะ ของซูปรานะ เราเราก็ who knows <laughs> Thank you. ใช่บางบางทีคือพออยู่ตรงเนี้ยทุกคนมันเหมือนกับว่า มันบั่นทอนตรงที่ อืม คือไม่ได้อยากดราม่านะ แต่มันแค่รู้สึกว่า คนเขาก็พยายามอยู่อะ ถ้าคุณไม่เห็นก็ไม่เป็นไร แค่แบบ ไม่ต้อง leave bad comment ไปได้ไหมอะ อืม คือไม่เห็น ไม่ว่าเลย <laughs> คือไม่เห็นไม่ว่าเลยจริงๆ แบบความพยายามเราอะไรเงี้ย แต่ว่า อืม ก็จริง Yeah, Fiesta is calling me, so I have to change my dress. I cannot go <laughs> downstairs with this. <laughs> ใช่ ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ อันนี้น้ำก็ดีค่ะ แล้วก็รบกวนช่วงนี้อาจเอาเป็น feel ว่า เป็น feel ว่าขอรบกวนไม่เอาพลังบวกเชิงลบ <laughs> พลังลบ พลังลบเชิงบวกทั้งสิ้น นะคะ เพราะว่าการแข่งขันก็มีความยากอยู่ ทุกคนมันมีความแบบ plan หรืออะไรมันมันมีความยากของมันอยู่นะคะ แบบ อืม นั่นแหละ คือจะแค่แค่จะบอกว่ามันไม่มีเครื่องชั่งวัดตวงเนาะว่าอะไรดีไม่ดีทำดีพอแล้วหรือยังเก่งพอแล้วหรือยังแบบจนกว่ามันจะได้มงมาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้ว ฝากไว้แล้วกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกับเชลหรือกับใครก็ตามแบบที่เขาแบบเป็นตัวแทนประกวดนางงาม คือทุกคนพยายามในแบบของตัวเองหมดนะคะ ทุกคนพยายามในแบบของตัวเองหมด แล้วก็ เออมันแนะนำได้ค่ะ เชลก็แนะนำได้แบบ เอออยากให้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอบางครั้งคุณไม่เห็นหรือเราไม่ได้ทำตามหรือเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าแบบ อย่าโทษกันหรือแบบอย่าอย่าว่ากันเลยอะไรอย่างเงี้ย มันมัน มันบางที คนที่นี่เขายังไม่ได้ว่าเราเลยอะ <laughs> คนหน้างานที่แบบเป็นทีมงานหรือเป็นอะไร คือถ้า คือเชลเห็นว่าแบบ เอาจริงถ้าเราแต่งตัวไม่เหมาะสม ทำอะไรที่มันไม่เหมาะสม คือเขาจะมีการพูดอยู่แล้วนะคะ แต่เราแค่รู้สึกว่า เราเองก็ทำเต็มที่มากๆ อืม ก็เลยกลายเป็นรู้สึกแบบ ไม่เห็นสิ่งที่เราจะสื่อสารหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นั่นแหละ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จริงก็จริง เชลแค่แบบเหมือนตอน ตอนประกวดอาจจะไม่ได้แบบ เอ่อ อาจจะไม่ได้ คือเราก็ไม่ค่อยได้เสพอะนะ ตอนประกวดคือมันมันยุ่งกว่านี้มาก แต่พอแบบ อันเนี้ยมันเหมือน เชลก็พยายามเช็ค feedback แหละ เช็ค feedback ว่าเออ มัน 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 มันเป็นยังไง แต่พอเช็คแล้วรู้สึกว่า เอ มัน บางทีมัน มัน มันเห็นแบบ อะไรที่มันแบบหน่อยๆ มันก็แบบ มันก็แบบเซ็ง มันต้องยอมรับแหละว่ามันเซ็งมันจะบอกว่าไม่รู้สึกมันก็ ก็โกหกอ่ะ <laughs> ก็บอกว่ามันมันก็เห็นนะคะ แล้วก็บางทีเราก็ไม่ได้อยากให้เขาทำสำเร็จหรอกนะ แบบพลังบวกเชิงลบอะไรเงี้ย แต่บางทีมันก็เห็นจริงๆอะไรเงี้ย แต่ก็นั่นแหละก็ ถือว่า รับทราบนะคะ อะไรปรับได้ก็จะปรับนะคะ แต่ตอนเนี้ย ชี้ให้ดูวิวก่อน ใช่ใช่ใช่คือเชลรู้ค่ะ เชลก็รู้ตรงนั้นแหละว่า พอคนเชียร์ไม่ใช่แค่ชาวด้อมแล้วไง มันก็จะเป็น feel แบบระดับประเทศอะไรเงี้ย เชลก็รู้สึกว่าเออ เราก็อยากให้ คนส่วนใหญ่แล้วกันเนาะแบบ happy ภูมิใจกับเราเหมือนกัน ก็เลยจะมาเล่า feedback ให้ฟังนี่แหละค่ะว่าณหน้างานเนี่ยเชลรู้สึกว่ามัน โอเคนะ มัน happy นะ ไม่รู้สิก็รอ ก็รอดูหลาย ๆ อย่างแล้วกันนะคะ อันนี้คือวิวนะจ๊ะ ฝากด้อม Happy Anniversary ด้อมหอยเราด้วยนะคะ หนึ่งปีแล้วนะ อยู่ด้วยกันมาขอบคุณมาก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 นะคะไว้แต่เราต้องต้องไปเปลี่ยนชุด รักทุกคนในด้อมนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะทุกคน ขอบคุณค่ะ